สวัสดีครับ ทักทายนะครับ FC บ้านสวนแย้มแจ่มใสนะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมทันตาพาเกษตรนะครับ มาดูกับสาระน่ารู้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆกับการทำเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการนะครับ ให้เกลือนะครับ ให้เกลือให้กับต้นมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ เกลือมีประโยชน์อย่างไรครับเพื่อนครับ หนึ่ง ช่วยให้มะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ มีรสชาติหอมหวานยิ่งขึ้นนะครับ สองนะครับ ทำให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมของเรานะครับ ต้นเติบโตแข็งแรงนะครับ โอเคครับเพื่อน ไปใส่เกลือให้กับต้นมะพร้าวกันครับผม ใส่ง่ายๆครับเพื่อน ง่ายเลยครับ สำหรับต้นนี้นะครับ อายุประมาณ 4 ปีนะครับ เข้าปีที่ 5 นะครับ เราก็อัตราส่วนในการที่เราใส่นะครับ ก็จะใส่ไปประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับเนาะ ใส่ทุกๆ 6 เดือน หรือว่า 1 ปีใส่ 2 ครั้งนะครับ ใส่ช่วงไหนครับ ใส่ช่วงหนึ่งนะครับ ต้นฤดูฝนนะครับ ช่วงประมาณพฤษภาคมนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเราก็ใส่ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ หรือว่าช่วงประมาณปลายเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนนะครับ เพื่อลองเอาเทคนิคนะครับ วิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม รับรองนะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมของ FC นะครับ หนึ่ง รสชาติหอมครับ สอง โตเร็วแบบนี้แน่นอนครับผม โอเคครับ กับสาระน่ารู้กับทันตาพาเกษตรแค่นี้นะครับ บาย สวัสดีครับ ลองดูนะครับ ลองดูครับผม